สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับวิดีโอ training ของเพจบ้าน SketchUp ครับ วันนี้ผมเป็นอย่างที่เคยนะครับ ก็ นึกไปนึกมานะ ไป search ใน sketchucation.com นะครับ เป็น extension ซึ่งแจกฟรีนะ ก็พอดีไปดู บางตัวนะ ที่จะเอามาสอนนักเรียนในคลาสนะครับ ก็มีคลาสเยอะนะ ก็มองหา spline นะ ตัวหมุนตัวอะไรเงี้ยลากเส้นอย่างเงี้ย arc โค้งอย่างเงี้ย ก็บังเอิญนะไปนึกถึง 2D TOOL เอ๊ะมันอัปเดตเวอร์ชันใหม่ด้วยเว้ยเฮ้ยวันที่มัน 2021 อ่ะเรารองรับด้วย ก็เลยคิดว่าน่าจะเอามารีวิวอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ และผมบอกเลยว่ามันต้องว้าวแน่นอนเลยนะ อันนี้สำหรับคนที่สนใจ ใครที่ถนัด CAD เนี่ย 2D TOOL เนี่ยน่าจะให้ความรู้สึกเหมือน AutoCAD แต่จริงๆแล้วมันก็มีลูกเล่นหรือลักษณะการทำงานคล้ายๆ SketchUp ด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าใครสนใจการเขียน 2D นะครับ คือเครื่องมือดินสอเนี่ยสี่เหลี่ยมของ SketchUp เนี่ยมันก็อย่างที่บอกไว้นะครับ มันก็ยัง simple ไป นะ เนี่ยสี่เหลี่ยมพวกนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะ ใครสนใจลองมาดูคลิปนี้นะ ผมจะสอนวิธีการใช้ 2D TOOL ซึ่งบอกเลยว่าว้าวแน่นอนครับสำหรับสาย CAD นะสายการเขียน 2D ครับรวมถึงการปั้นฉายมิติ 2D ด้วยนะครับ เราจะเริ่มต้นจากคำสั่งแรกก่อนนะครับ การออกคำสั่งที่เรียกว่าตรงนี้ครับ เรียกว่า 2DZ pan นะครับ มันคืออะไร เรามาดูกันเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะทำ grid line ขึ้นมาก่อนครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ประมาณนี้ จากนั้นนะครับ ผมจะมีเส้นนะครับ 4 เมตร 4 เมตร แล้วก็ 2 เมตร แล้วก็อันนี้ครับ 4 เมตร แล้วก็ 3 เมตรครับ อันนี้ผมตีเส้นไว้แล้วนะครับ เป็นแนว grid นะครับ ตำแหน่งของ grid line ของเรา ก็ถ้าผมต้องการที่จะลากสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นพื้นเนี่ย ซึ่งมันจะอยู่สูงจากแนว 00 เนี่ย 0.5 เมตร ทำยังไง วิธีการคือกดตรงนี้ครับ นี่นะ 2DZ นะครับ คลิก จากนั้นมาล่างขวาครับ มันให้เราพิมพ์ความสูงครับ 0.5 กด enter ครับ เรียบร้อยเลย จากนั้นนะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ 2D line นะ 2D line นะครับ แล้วก็ลากเส้นได้เลยครับ แล้วก็จะลากเส้นครับปึ๊บ ปึ๊บ จะสังเกตเห็นนะครับว่าเส้นของเราครับ มันจะอะไร มันจะวิ่งอยู่เหนือแนว เห็นไหมครับ ทันทีเลย ง่ายไหมครับ อย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราปรับนะครับ ใช้ร่วมกับ Curic Align View แล้วก็ล็อกแกนอย่างนี้ครับ เราก็สามารถจะลากเส้น โดยที่นะครับ มันจะเชื่อมต่อกันทันทีครับ เห็นไหม แล้วมันจะอยู่ระดับ นะครับ ดับเบิลคลิกนะ ดับเบิลคลิก ปลดล็อกครับ แล้วก็เห็นไหมครับมันก็จะอยู่ในแนวทันทีครับโอ้โห เยี่ยมมากๆเลยนะครับเยี่ยมมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับก็เรามาดูหลักการครับ คือปกติแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้คำสั่งตัวนี้ครับมันจะเลือกได้อยู่3แบบนี่ครับตรงนี้ครับเรียกว่า 2D line นะดูนะครับผมแกะมาแล้วนะดูฝรั่งมันทำรีวิวสอนมาแล้ว อ่ะผมปรับไปที่ตัวนี้ก่อนมุมมองก่อน โอเคล็อกแกนไว้ก่อนครับ คำสั่งแรกนะครับเวลาใช้งานเนี่ยง่ายมากครับ 2D line ธรรมดาครับ คลิก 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 คลิกแล้วก็ดับเบิลคลิกครับมันจะได้เป็นเส้นธรรมดาแบบนี้ครับปกติครับ แต่ถ้าเราต้องการเป็น grid line อย่างเดียวครับ ในขณะลาก 2D line นะครับให้เรากด Ctrl 1ครั้ง มันจะกลายเป็นเส้นปะทันทีครับ ดับเบิลคลิกเห็นไหมครับว่าง่ายไหม โอ้โห easy and fun ไหมครับเนี่ยเราสามารถลากได้เลยว่าจะเลือกเป็นอะไรได้ นะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง นะครับปุ๊บกด Ctrl หนึ่งครั้ง ก็จะได้เป็นเส้น แบบนี้ครับ หรือถ้าต้องการทำเป็น polyline ให้กด alternate ครับ alternate alt ครับ มันจะกลายเป็นเส้น polyline ทันทีครับ คลิกไว้ล็อกแล้วก็ดับเบิลคลิกครับ ดูนะอันนี้คือเส้นแตกเห็นไหมครับ แต่ตัวนี้ครับจะกลายเป็น polyline ดังนั้นสรุปนะครับกด Control นะครับหนึ่งครั้งมันจะกลายเป็น grid นะครับเป็นเส้นแบบ guideline ถ้ากด alternate ครับมันจะกลายเป็น polyline โอ้โหพระเจ้ามันทำไมง่ายอย่างนี้นะครับนะ easy and fun มากๆเลยนะครับ โอเคต่อไปครับเดี๋ยวผมจะใส่นะครับกระเบื้องปูพื้นสมมุตินะผมก็กดสี่เหลี่ยมครับ นะ ผมก็เอาสี่เหลี่ยมมาใส่ครับ มันรองรับไหมเอ่ยสี่เหลี่ยมเช็คก่อนนะว่ามันล็อกไหม โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือเนื่องจากว่าผมทำตัวระดับไว้ อ๋อโอเคมันต้องสร้างสี่เหลี่ยมก่อนโทษทีครับเข้าใจละ เพิ่งลองใช้อยู่เหมือนกันไงไปดูฝรั่งมาครับนะไม่เป็นไร โอเคเข้าใจละเข้าใจละนะครับคือเราต้องสร้างสี่เหลี่ยมก่อนครับ 2D rectangle ครับก็ snap ครับจึ๊บ จึ๊บแล้วก็จึ๊บเห็นไหมครับ แล้วก็ จึ๊บ จึ๊บแล้วก็จึ๊บ จากนั้นครับถ้าต้องการเติม face ครับกดตรงนี้ครับ คลิก เดี๋ยวผมต้องปรับมุมมองนิดนึงนะมันจะได้เห็นว่าผมมี face หรือเปล่า เห็นไหมครับมันจะเติม face ให้เราครับแบบนี้ ดูทีนะกดสี่เหลี่ยมครับแล้วก็กด คลิก คลิกแล้วก็ลากอย่างนี้ จากนั้นมาเติม face ครับ นี่ แต่ถ้าเราต้องการเติม texture ครับ โอ้โห อันนี้ผมชอบมากเลยนะ ถ้าใครไม่ได้ใช้เสียดายแย่นะ ดูนะ ผมสร้างสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ คลิก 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 แล้วก็คลิก คลิก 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 เอาละผมกดตรงนี้ครับ 2D hatching ครับ จืบนะครับ จากนั้นมาผมอยากจะใส่อะไรครับ ผมก็กด แท็บ กดแท็บนะครับ ผมจะใส่พื้นไม้ปึ๊บ เห็นไหมครับ ลายไม้ก็มาทันทีปรับเป็น two view นี่ ปรับเป็น top view แล้วก็กดล็อก เห็นไหมครับ โอ้โหใส่เป็นอะไรตรงนี้ ใส่เป็นกดแท็บครับ ใส่เป็นลายอิฐคลิก โอ้โห easy and fun ครับ เห็นไหม แล้วก็แท็บครับ ใส่เป็นลายเอาเป็นลายกระเบื้องปูห้องน้ำนี่ครับ โอ้โห ง่ายมากๆ ซึ่งการใส่ตรงนี้ครับนะ เราสามารถกำหนด texture เองได้นะครับ เนี่ย pattern JPEG นี่ครับนะ ได้เลยนะ ซึ่งเราแค่จับ hatch ของเราเนี่ย ภาพของเราไปใส่ใน plugin ในตำแหน่งนี้ 2D tool ครับ เราก็จะได้ลายของเราเองครับ ส่วนไอ้ตัวขนาด sizing ตรงนี้ครับ วิธีการทำงานนะ ก็คือถ้าเรามีกด B bucket นะครับ แล้วกด alternate ค้างไว้ดูด ตรงนี้ครับ เราสามารถจะ edit ได้ edit ครับ แล้วก็ใส่ขนาดได้ 1 เห็นไหมครับไม่ปรับได้ ปรับได้ 0.5 เข้าใจไหมครับ เราสามารถปรับได้นะ อันนี้อยู่ที่เราจะปรับนะ อันนี้เป็นเบสิกอยู่แล้วครับ ก็เสร็จละแม่ easy and fun มากๆนะครับนะ โอเคนะครับ นี่คือคำสั่งนะ ในการทำงานนะครับ ต่อไปครับเรามาดูต่อ เดี๋ยวผมปรับ Z ให้เป็น0แล้วกันนะ ไม่เอาละ มันเกะกะครับ พิมพ์0แล้วก็ enter นะครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อ ต่อไปครับมันมี free hand free hand ที่คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากครับ แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับนะ ไม่มีอะไรที่มันซับซ้อนเลย ต่อไปครับ ตัวนี้คืออะไร arc ครับ 2D arc ก็ไม่มีอะไรมากครับ เหมือน SketchUp ครับ เราแค่คลิกแล้วก็ลากนะครับ อย่างนี้นะครับ แต่มันจะมีอยู่ 3 แบบนะครับ ถ้ากดแท็บครับ ถ้ากด Control ครับ ถ้ากด Control ปุ๊บ มันจะกลายเป็นให้เรากำหนดรัศมี ข้อดีของ arc ตรงนี้ครับ มันจะมีนะครับตรงนี้ นี่ครับ center ให้เราด้วยเวลาทำครับ กด 2D arc กด Ctrl หนึ่งครั้ง อ่ะ ผมกดนะครับ segment เท่าไหร่ดี มันบอกให้ถาม 24 คลิกตรงนี้ครับจึ๊บแล้วก็ลากมาตรงนี้จึ๊บแล้วก็หมุนครับ เห็นไหมเรียบร้อยครับ มันมี center ด้วย หรือผมจะพิมพ์เองก็ได้ครับ คลิกต้องการรัศมีเท่ากับ 0.8 enter แล้วก็แกว่งไปอย่างนี้ครับ โอ้โห ง่ายมากๆ หรือนะครับจะเป็น 3D point ก็ได้ครับ กด alternate ครับ alternate หนึ่งครั้ง คลิก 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 เห็นไหมครับ เราสามารถจะเลือกได้ว่าต้องการอยู่ตรงไหนครับ alternate นะ ก็ถ้าเราอยากจะนะครับ revert นะครับ ก็คือกลับด้านของ arc ครับ กด alternate ซะ ลองเล่นดูไม่ยากนะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ใจอะไรมากตรงนี้ฝั่งนี้นะครับ arc นะครับ เช่นเดียวกันนะ วงกลมก็เหมือนกันนะครับ 2D circle ก็เหมือนกัน ก็ใช้หลักการเดียวกันครับ ไม่มีอะไรมากนะ ก็กด control นะครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ control นะครับนี่ หรือกด alternate นะครับ กด alternate มันก็จะกลายเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เนี่ย กด alternate อ่ะโอเคนะครับ ก็ต่อไปครับตรงนี้ครับ เรียกว่า poly นะครับ 2D polygon นะครับ ไม่ 2D polygon ไม่ใช่ 2D poly นะ polygon นะครับ ลูกหลายเหลี่ยมครับนะ นี่ครับจึ๊บนะ แล้วก็ได้เลยครับ เนี่ยกดคลิกนะครับ ก็มาวางนะ ง่ายๆครับนะ แล้วก็พิมพ์ได้เลยนะ อะไรก็ได้ นี่ คลิกนะครับ เสร็จเลยนะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมากนะครับ แล้วก็เหมือนคำสั่งธรรมดาของตัว polygon ธรรมดานะครับนะอ่ะแต่เรามาดูจุดสำคัญดีกว่าครับ ที่ผมอยากจะโชว์ให้ดูครับ มันคือ fillet ครับ ถ้าผมมีสี่เหลี่ยมครับนะผมมีสี่เหลี่ยมเอาสี่เหลี่ยมง่ายๆตรงนี้ก็ได้นะเอาพื้นฐานก็ได้ครับสี่เหลี่ยมง่ายๆผมต้องการ fillet ครับ กดตรงนี้นะ 2D fillet จากนั้นมาครับ กด 2D fillet นะ จากนั้นมาครับให้กดตรงนี้ครับนะให้เราเลือกนะว่าต้องการอะไรครับ ถ้าต้องการ chamfer เนี่ยให้เรากด alternate แต่ต้องการ fillet ก็กด alternate ครับ ค้างไปค้างมานะโอเค กดถ้ากด fillet เนี่ยต้องการ fillet นะครับ เป็นค่า default แต่ต้องการเป็น chamfer ให้กด alternate อ่ะผมเอาเป็นตัว fillet ก่อนครับ fillet สัก 0.5 เอาใหม่นะ กดนะครับ 2D fillet จะได้มาพิมพ์ 2D fillet ครับ อยู่ที่อ๋อ ผมใช้โปรแกรมซูมหน้าจออยู่ เดี๋ยวสักครู่ไม่ต้องซูมไม่ต้องซูม อ่ะ ผมกดนะครับ อีกครั้งนะ จึ๊บ มันถามว่า fillet เท่าไหร่ครับ ก็พิมพ์เลยครับ 0.5 enter แล้วก็คลิกครับ 1 2 เรียบร้อยครับ จึ๊บ จึ๊บ อ่ะ ต้องการ fillet เพิ่มครับ 1 เมตร พิมพ์ 1 enter จึ๊บ จึ๊บ เห็นไหมครับ หรือผมต้องการเพิ่มครับ น้อยลงแล้วกัน เอาเป็นจุด 4.3 enter คลิก แล้วก็คลิกครับ มันจะแก้ให้เราทันทีครับ แล้วก็ลบทิ้งไป เข้าใจไหมครับ อ่ะ ต่อไป chamfer คืออะไร กด alternate ครับ กดตรงนี้นะ จึ๊บ แล้วกด alternate มันจะกลายเป็น chamfer ครับ นี่คือ chamfer ครับ chamfer แล้วก็ chamfer ครับ โอ้โห easy and fun จริงๆนะครับนะ ไม่ยากเลยนะครับนะ โอเค ต่อไปครับ เรามาดูต่อ ต่อไปครับ กรณีเส้นหายทำยังไง เส้นนี้หายครับ อยากต่อกันครับ ดูนะ มันมีคำสั่งครับ ตรงนี้ครับ เรียกว่า 2D adjust ครับ วิธีการทำงานง่ายมากนะ กด 2D adjust ครับ คลิกตรงนี้ครับ ดับเบิลคลิก แล้วก็ตรงนี้ครับ ดับเบิลคลิกครับ เห็นไหมครับ มันจะเชื่อมต่อหากันครับ ปึ๊บ โอ้โห ง่ายมากๆเลย easy and fun ครับ เห็นไหม หรือนะครับ ถ้าเรามีเส้นที่มันหายไป เอางี้ดีกว่า แบบนี้ครับ หรือผมมีเส้นตรงนี้ก็ได้ สักอันหนึ่งตรงนี้ เอาละ ผมต้องการเชื่อมครับ ก็กดตรงนี้ครับ คลิก นะครับ แล้วก็ กดตรงนี้ก่อนนะ เห็นไหมครับ ง่ายไหม <laughs> เอา นะครับ ลองเล่นดูไม่ยากนะครับ ตรงนี้ก็ได้ กดนะครับ จึ๊บ คลิก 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 นะครับ แล้วก็ ดับเบิลคลิก เห็นไหมครับ มันจะตัดกันเลย หรือเริ่มใหม่ก็ได้ครับ เอาลากเส้นตรงนี้ก็ได้ จะตัดนะครับ ก็ คลิก คลิก แล้วก็คลิก นะครับ มันก็จะตัดกันทันทีครับ โอเค นะ สำหรับคนที่ใช้นะครับ ต่อไปครับ มาดูต่อ ต่อไปเราจะมาสร้างเส้นพิเศษครับ ดูนะ โอ้โห ตัวนี้แจ่มมากครับ ดูนะครับ ผมกดตรงนี้ครับ 2D line type ครับ เมื่อกดแล้วนะครับ กดแท็บครับ ตรงนี้ 2D line type นะครับ นะ แล้วผมก็กดแท็บครับ เมื่อกดแท็บแล้วครับ มันจะให้เราเลือกความหนาเส้นครับ 0.80 แล้วก็สไตล์ครับ ขอเป็นตัวนี้ แล้วก็สีครับ เป็นสี dark blue กดโอเคครับ นี่เห็นไหมครับเมื่อกี้ที่เส้นปุ๊บครับมันจะ กลายเป็นเส้นของเราทันทีครับเดี๋ยวผมลบไกด์ก่อนแล้วกันมันเห็นไกด์อยู่มันจะงง นะครับ อ๋อลบ face ทิ้งก่อน face บังไว้ นี่เห็นไหมครับง่ายเลยอ่ะกดอีกครั้งหนึ่งนะกด Tab ครับ เอาเป็นเส้น dot สีอื่นบ้าง กดโอเคครับแล้วก็จิ้ม เห็นไหมครับ กด Tab ครับ เอาเป็นเส้นอื่นบ้างเส้นนี้ เอาเป็นสีอื่นครับเราขนาดอื่นดู คลิก เห็นไหมครับว่ามันจะกลายเป็นเส้นแบบนี้ครับ โอ้โห easy and fun มากเราสามารถสร้างเส้นของเราเองได้เลยครับ นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนว่าสร้างได้นะครับ นี่ My Style ครับแต่มันเป็นแค่ dot เท่านั้นเองนะครับไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับนะ อ่ะต่อไปครับมาดูต่อไปเรามาดู text โอ้โหนี่ชอบมากครับ text นะ แม่ กด text ครับ พิมพ์เลยครับ คือมัน edit ได้ด้วยนะ SketchUp Home Training ให้มัน edit ได้นะครับกดโอเค แล้วก็ปรับครับให้ความสูงนะครับตัวหนังสือสูงเท่าไหร่ 1.5 นะครับ Alignment Center ตัวหนังสืออะไร นี่นะครับโบไหมนะครับแล้วแต่เรานะ fill ไหม fill ไหม yes นะครับ dark โอเค snap ไหม ก็คือ snap ก็คือว่าให้มันเอียงติดกับชิ้นงานอะไรครับนะก็ all face ครับกดโอเคครับ ตอนนี้ผมก็คลิก วางได้เลยครับแต่ถ้าเรามี face หลายอัน แบบนี้ครับ ผมกดนะครับ เนี่ยมันก็จะ snap เห็นไหมครับมันจะ snap กับ ตำแหน่ง face ที่ผมเลือกไว้ นะครับปุ๊บ มันก็จะได้เลยแล้วก็เวลาอยากแก้ไขครับ มันยาวไปใช่ไหมก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็คลิกขวานะ 2D edit 2D text ครับ แล้วก็เอา SKH training กดโอเคครับ มันก็จะอัปเดตให้เรา โอ้โห แม่ ไม่ธรรมดาครับ 2D2 ตัวนี้ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดามากครับ ต่อไปสุดท้ายครับคำสั่งนี้ครับเรียกว่า 2D polyline edit ครับ เวลาเราสร้างเส้นเป็น polyline ครับดูนะ 2D line แล้วก็ผมกด alternate นะ เส้นของผมเนี่ยมันจะกลายเป็นเส้น polyline คือถ้าเป็นเส้น polyline เมื่อไหร่นะครับ เราสามารถ edit ได้ คือสร้างตรงนี้ครับแล้วกด alternate นะ โอเค กดตรงนี้ครับแล้ว edit ได้ คลิกซ้ายค้างไว้นะครับแล้วก็ลากได้ แล้วดับเบิลคลิกครับ Enter มันก็จะ edit ได้ครับ และนี่แหละครับคือ 2D นะ โอ้โห บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ ลองโหลดมาเล่นกันเลยนะครับนะทำยังไงโหลดก็ไปที่ Sketch Education นะครับ เดี๋ยวผมจะทำลิงก์โหลดไฟล์ไปให้ด้วยสำหรับคนที่อยากจะโหลดแต่โหลดไม่เป็นนะครับนะก็เดี๋ยวมีลิงก์ในนี้โหลดให้ด้วยนะครับ ก็ลองดูนะครับ 2D Line นะครับยกระดับการทำงานของเราในเช้าวันนี้ครับ